สวัสดีครับพูดถึงฟอร์มของรัชนกอินทนนท์นะครับหลายคนนั้นบอกว่าโอ้โหค่อนข้างเด็ดดวงมากแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเธอแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเธอสามารถเรียกฟอร์มเก่งกว่านี้ได้ไหมสามารถทำได้อีกนะครับเพราะว่าเธอนั้นถือว่าเป็นนักแบดมินตันที่ทั่วโลกนะให้การยอมรับตั้งแต่เยาวชนแล้วนะครับดังนั้นอยู่ในช่วงฟอร์ม peak แบบนี้สามารถไต่ระดับขึ้นไปเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเธอสามารถควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็ทำแบบนี้ได้แบบต่อเนื่องอันดับโลกของเธอนั้นจะไม่อยู่เพียงแค่นี้ครับ ฟอร์มล่าสุดนี่โอ้โหใครดูดียอมรับเลยนะครับว่าน่าจะเป็นปีทองหนึ่งปีของรัชนกแล้วนะครับ การเล่นที่มาเลเซียโอเพ่นครับซูเปอร์ซีรีส์นะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มดีที่อินเดียโอเพ่นนะครับได้แชมป์มา เดินทางถึงรอบรองครับรัชนกเจอกับหวังยี่ฮานนะครับมือหกของรายการจากจีนสุดท้ายเอาชนะได้สองเกมรวดนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า นะครับเกือบจะแพ้ในเกมที่สองแล้วถ้าเกิดแพ้ต้องต่อเกมที่สามสุดท้ายรัชนกนั้นเอาตัวรอดได้นะครับคว้าชัยเหนือหวังอี้หานได้เป็นครั้งแรกจากการพบกัน สิบสาม ครั้งนะครับ สิบสอง ครั้งก่อนนี้แพ้รวดครับ รัชนกนั้นผ่านเข้าชิงไปเจอกับไทซื่อหญิงมือเก้าของโลกจากไต้หวันต่อไปครับน้องเมย์ซึ่งจะขึ้นเป็นมือสองของโลกในสัปดาห์หน้านะครับตอนนี้คะแนนค่อนข้างแน่นอนเลยครับมีลุ้นคว้าแชมป์สองรายการติดหลังจากเดือนก่อนนั้นคว้าแชมป์รายการอินเดียโอเพ่นนะครับไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็รอบ semi-final ค่ะ เมย์ก็ชนะหวังยี่หานได้แล้วนะคะ ก็อยากขอบคุณคนไทยค่ะที่คอยให้กำลังใจก็อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะว่าแบบไม่ว่าจะแพ้หรือชนะในวันนี้เขาก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้เมย์ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำผลงานให้ดีแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจเมย์อีกวันนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นในรอบ รอบชิงค่ะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเมย์ค่ะ เพราะเมย์จะเจอกับนักกีฬาไทเปนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ก็ถือว่าเป็นงานหนักหน่อยแต่ว่าเมย์ก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์เมย์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับสิบตรีปัณวิทย์ทองน่วมนะครับก็เรียกว่าหวานใจนะครับแฟนหนุ่มรัชนกก็ได้โพสต์ภาพผ่านทาง Facebook ส่วนตัวหลังจากแฟนสาวสามารถเอาชนะหวังยี่หานได้เป็นครั้งแรกว่า แล้วในที่สุดเธอก็ทำได้สู้ต่อไปนะครับใช้คำว่าไอ้เปียกด้วยก็ถือว่าเป็นเบื้องหลังสำคัญที่ทำให้น้องเมย์นั้นระเบิดฟอร์มเลยก็ว่าได้อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่หลายคนนั้นคาดการณ์กันไว้เพราะว่าหลังจากที่คบหาดูใจกันเนี่ยสองคนนี้รุ่นราวคราวเดียวกันเข้าใจกันแล้วก็เล่นกีฬาแบดมินตันเหมือนกันด้วยครับ